พี่วันที่ฉันรู้จัก Google และคนทั่วไปอาจรู้จัก พี่วัน วัลลภ ปสนานนท์ว่าเป็นนายกสมาคมกาแฟพิเศษไทย แต่ในวงการกาแฟโดยเฉพาะกลุ่มสหาย Friends Trade เขาคือพี่ใหญ่ใจดีที่ส่งต่อพลังบวกให้น้องๆ ได้ไม่เคยหมดอดีตข้าราชการไทยที่ตัดสินใจ Early Retire จากงานบริหารนั่งทำงานบนโต๊ะสู่งานสวนกาแฟที่ใช้ชีวิตทำงานกับธรรมชาติมานานกว่า 2 ทศวรรษแล้วไม่ว่าใครจะรู้จักเขาในบทบาทไหนเจ้าของไร่เจ้าของร้าน roaster หรือบาริสเตอร์พี่วันสะดวกที่จะเรียกตัวเองว่า เกษตรกรกาแฟโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวพี่ชายใจดี คนนี้แหละเกษตรกร กาแฟพิเศษ คนแรกของไทย ย้อนกลับไป พี่วันเจ้าของไร่นายวัน นายวัน organic coffee farm เริ่มเป็นเกษตรกรปลูกกาแฟมาตั้งแต่ปี 1997 4-5 ปีต่อมากว่ากาแฟจะเริ่มให้ผลผลิตราวๆ ปี 2002 พี่วันจึงได้เพิ่มบทบาท roaster เป็นผู้คั่วกาแฟจากสวนของตัวเองกระทั่งเริ่มมีเครื่องชง espresso machine เป็นเครื่องเล็กๆ ไว้หัดชงกินเองในปี 2003 และกำเนิดร้านกาแฟชื่อเดียวกันกับชื่อไร่ต่อมาในเวลาหลังจากนั้น พี่เริ่มจากการเป็นเกษตรกรคนอื่นๆ อาจเริ่มจากกับ 2C แต่ของพี่ย้อนทางเป็น C2 กับสาเหตุที่เรามาทำกาแฟ เพราะเราไม่อยากตัดต้นไม้บนพื้นที่เดิมในตอนนั้นเราไปหาข้อมูลว่าจะทำการเกษตรอะไรได้บ้าง ถ้าอยากได้ความร่มรื่น โดยไม่ต้องเปิดพื้นที่ให้มันโล่งแบบที่ยังสามารถคงลำห้วยลำธารซึ่งพื้นที่มันมีอยู่แล้วเราอยากรักษาสภาพนั้นไว้ ก็พบว่าคำตอบมันคือทำกาแฟได้อย่างเดียวกำเนิดเป็นสวนกาแฟพิเศษแห่งแรกในเมืองไทย ด้วยสภาพสวนที่มัน undershade เราก็เลยกลายเป็น specialty มาตั้งแต่แรกโดยไม่รู้ตัว โดยที่เราไม่ได้สนใจมาก่อนว่ามันจะมีผลทางรสชาติหรือทางการตลาดเพียงแต่ตอนนั้นแค่ไม่อยากตัดต้นไม้บนพื้นที่เดิมเพราะเราอยากจะมาอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งในยุคนั้นก่อนปี 2000 โลกยังไม่รู้จักกาแฟพิเศษร้านกาแฟรายเล็กๆ ร้านกาแฟอินดี้ก็ยังไม่มีพอตั้งใจว่าจะทำกาแฟออกมา ก็เลยอยากทำเองทุกขั้นตอนให้ถึงผู้บริโภคเลย พี่วันปรับเปลี่ยนการ process ให้มีคุณภาพมากขึ้นจากเดิมที่ชาวบ้านเคยทำตามๆกันมาก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องการเก็บกาแฟที่ยังไม่สุกและการตากที่ตากกับพื้น ที่มั่นใจว่ากาแฟที่เก็บสุกมันจะให้รสชาติดีกว่าก็เพราะว่าพื้นเพเดิมพี่ทำสวนผลไม้ทางภาคตะวันออกมาก่อนผลไม้ที่เก็บสุกคาต้นจึงมีรสชาติดีเมื่อเรารู้ว่ากาแฟเป็นผลไม้อย่างหนึ่งเราเก็บให้มันสุกคาต้นก็จะได้รสชาติที่ดีกว่าพี่ทำแบบนั้นมาตั้งแต่แรกเลยพี่โชคดีที่ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกทั้งที่ตอนนั้นไม่ได้มีความรู้บังเอิญมันมาสวมกับจังหวะที่กาแฟพิเศษเข้ามาทั้ง undershade ทั้งออร์แกนิกทำมาตั้งแต่แรกหมดเลยบังเอิญว่ามันมาเข้าเทรนด์ของผู้บริโภคแนวนี้พอดี อาณาจักรสวนกาแฟของพี่วันประมาณพื้นที่รวมๆได้ถึง 200 ไร่แบ่งเป็น 3 กลุ่มพื้นที่ได้แก่ป่าเมี่ยง ซึ่งเป็นแหล่งปลูกแรกที่พี่วันเริ่มงานสวนกาแฟที่ความสูงราว 1,000 ถึง 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลยังมีป่าป่าน อยู่ที่ความสูง 1,100 ถึง 1,300 เมตร และแม่ตอนหลวง ที่พี่วันได้มาหลังสุดความสูงพื้นที่ 1,400 ถึง 1,500 เมตร แม้พื้นที่โดยรวมบวกกันได้หลายร้อยไร่แต่เนื่องจากไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่เพราะต้องมีต้นไม้ดั้งเดิมอยู่ด้วยบนพื้นที่ 200 ไร่ จึงคาดว่าปลูกกาแฟได้จริงๆแค่ประมาณ 100 ไร่และผลผลิตกาแฟพิเศษประมาณการได้มากที่สุดเพียงแค่ 1 ตันสารเท่านั้นผลกาแฟเราเก็บแยกตามลักษณะสายพันธุ์เริ่มเก็บแยกตามลักษณะต้นอย่างละเอียดมาเกิน4-5 ปีแล้วเมื่อก่อนปีแรกๆก็เก็บแยกแค่เหลืองกับแดงตอนนั้นที่แยกเพราะเราอยากรู้ว่าเหลืองกับแดงรสชาติมันต่างกันไหมจากที่เก็บได้ทั้งหมด10 กิโลกรัมก็แบ่งเป็นแดงสัก7เหลืองสัก3เกิดเป็นล็อตเล็กๆซึ่งในปีหลังๆไม่ใช่แค่แยกเหลืองแยกแดงเท่านั้นยังแยกยอดเขียวแยกยอดแดง นอกจากนั้นยังมีแยกสีเชอรี่เหลืองแดงส้มชมพูแล้วยังมาแยกสียอด green tip red tip ใบใหญ่ใบอ่อนนุ่มเป็นต้น เกิดเป็น microlot ต่างๆขึ้นมาด้วยความปราณีตและความละเอียดในการ process คุณภาพรสชาติกาแฟของพี่วันได้รับการพิสูจน์ด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการรับประกวดกาแฟไทย Specialty Coffee Award ปี 2018 โดยในปีนั้นกาแฟพี่วันได้ราคาประมูลกิโลกรัมละ 2,800 บาท สำหรับกาแฟพิเศษจากไร่ในวันมีชื่อเรียกแบ่งแยกไปตาม process ต่างๆ โดยมี Wash Process ชื่อ Single Plus 4
ม้าไปไหนแล้วอ่ะ
Honey Process ชื่อ Sweet Honey และ Dry Process ชื่อ Fruity Flora Royal Fruity Royal Espresso เรียกแตกต่างกันไปตามระดับการคั่วนอกจากนี้ในปีหลังๆยังเริ่มมีกาแฟพิเศษเกรดแข่งขันผุดขึ้นมาอีกเช่นแม่ตอนหลวง microlot DRY และป่าเมี่ยง microlot Wash Process เป็นต้นถามถึง process ที่ชอบที่สุดพี่วันบอกชอบที่สุดทุกๆ process ปีแรกๆชอบ Single Plus 4 มากเพราะเป็นกาแฟ Wash Process ที่เก็บดีล้างสะอาดตากสะอาดประมาณปี 2008 ถึงเริ่มทำ Dry Process ในยุคที่มันยังไม่ฮิตยุคนั้นโลกยังรังเกียจ Dry Process แค่เราเองรู้สึกว่ากาแฟที่เราเก็บมาดีๆพอเอามาโดนแดดแล้วมันหอมมากก็เลยมีความคิดว่ากาแฟที่เก็บมาแทนที่จะทำ Wash Process แบบเก่าก็ลองเอามาตากให้ดีทำ Dry ให้สะอาดก็ทำได้ตากทั้งเชอรี่ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ชอบ Dry Process เรื่องที่ Google ไม่รู้แต่ใครไปมาหาสู่พี่วันใกล้ชิดย่อมรู้ว่าพี่วันใส่ใจเรื่องอาหารและสุขภาพเอามากๆอาจเพราะส่วนตัวพี่วันเคยป่วยแล้วรักษาตัวเองให้หายด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินตลอดไปจนถึงรูปแบบการใช้ชีวิตเช่นเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่กินอาหารตอนดึกไม่นอนหลังกินอาหารอย่างน้อยต้องให้ท้องย่อยก่อน4 ชั่วโมงและอื่นๆจึงแทบไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่วันจึงเคร่งครัดเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการไม่ใช้สารเคมีและการดูแลธรรมชาติเพื่อให้ธรรมชาติดูแลเรากลับก่อนฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้จะสิ้นสุดบนความสูง 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลหากใครบังเอิญขับรถผ่านสวนกาแฟบ้านแม่ตอนหลวงจังหวัดเชียงใหม่อย่าแปลกใจหากได้เห็นชายคนหนึ่งตื่นแต่เช้าลุกออกจากเต็นท์ผ้าใบแสนธรรมดาออกมาเก็บกาแฟสายหน่อยก็ทำกับข้าวง่ายๆกินลำพังคนเดียวงานสวนกาแฟที่มีมากมายไม่รู้จบทำให้ชีวิตของพี่วันละไม่เคยเหงาในสวนกาแฟพิเศษความสุขจากสิ่งธรรมดาที่มาจากธรรมชาติมันจึงเรียบง่ายเช่นนั้นเองเปิดไทม์ไลน์ตั้งแต่พี่วันเริ่มทำงานสวนกาแฟ 1997 เริ่มต้นงานสวนกาแฟในวัน organic coffee farm ที่ป่าเมี่ยงจังหวัดเชียงใหม่ 2002 ผลผลิตกาแฟในยุคแรก ๆ ทำให้พี่วันเพิ่มบทบาทเป็น roaster เพื่อคั่วกาแฟของตัวเอง 2003 กำเนิดร้านกาแฟชื่อเดียวกันกับชื่อไร่เพื่อนำเสนอรสชาติกาแฟที่ตั้งใจ 2008 เริ่มต้นทำ dry process ในยุคที่โลกกาแฟยังรังเกียจกาแฟ dry 2012 จากป่าเมี่ยงพี่วันเริ่มงานสวนกาแฟบ้านแม่ตอหนัวหลวงปรับปรุงสวนกาแฟเก่าและเริ่มทดลอง process ต่างๆ โดยมีการเก็บแยกผลเชอรี่สีเหลืองและแดงเพื่อวิเคราะห์รสชาติที่แตกต่าง 2015 เริ่มเก็บผลเชอรี่แยกตามลักษณะสายพันธุ์แยกตามลักษณะต้นอย่างละเอียด ซึ่งในปีหลังๆไม่ใช่แค่แยกเหลืองแยกแดงเท่านั้นยังแยกยอดเขียวแยกยอดแดงนอกจากนั้นยังมีแยกสีเชอรี่เหลืองแดงส้มชมพูแล้วยังมาแยกสียอด green tip red tip ใบใหญ่ใบอ่อนนุ่มเป็นต้น เกิดเป็น microlot ต่างๆขึ้นมา 2018 แม่ตอนหลวง dry process ฝีมือพี่วันและทีมงานชนะเลิศอันดับที่ 1 สุดยอดกาแฟไทยราคาประมูลสูงสุดในปีนั้นราคาประมูลกิโลกรัมละ 2,800 บาท 2020 ในวันออร์แกนิกป่าเมี่ยง semi cool wash ชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกครั้งทุบประวัติศาสตร์กาแฟไทยราคาสูงที่สุดกิโลกรัมละ 27,210 บาททั้งหมด 37 กิโลกรัมรวมมูลค่า 1,6,770 บาทตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาไม่แน่ชัดว่ามีการรื้อและสร้างลานตาก เปลิ่นแปลงปรับปรุงสวนสูญเสียกำลังกายกำลังทรัพย์ไปไม่รู้เท่าไรเพื่อหาแนวทางการทำกาแฟในพื้นที่ป่าเมี่ยงและแม่ตอนหลวงให้รสชาติออกมาดีที่สุดรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรวมไปถึงราคาประมูลที่ได้มาในปี 2020 จึงไม่ใช่โชค และความบังเอิญใดๆ ต่อไป พี่วันจะไม่ใช่แค่ชื่อเรียกแต่จะเป็นโลโก้เป็นตัวแทนเป็นเครื่องหมายแห่งความตั้งใจและความสำเร็จเป็นตัวอย่างให้คนกาแฟรุ่นต่อๆไปได้ดำเนินรอยตามบทความจากแม่แก้วเกษรินแห่งแกลเลอรี่ดริคอฟฟี่กรุงเทพ